สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกระทาในคณะศิษย์สุทธาค่ะ อยู่ป หนึ่งโรงเรียนสามแยกบางคูรัดค่ะ วันนี้หนูจะมา
รักษา
รักษา
สุขภาพ
ฟันของเราค่ะ
ค่ะ ไหนยังไงคะทำยังไงคะ มีอะไรบ้างคะ
อันมีมียาสีฟัน
ยาสีฟัน
แล้วก็มีแปรงฟันค่ะถ้าบีบเข้าไปแล้วจากนั้นก็แปรง
อ่า ค่ะอะไรแปรงยังไงคะเดี๋ยวแปรงให้ดู
นี่ค่ะ
แปรงให้ดูหน่อยค่ะอ๋อ
แต่ว่าฟันหนูเหลือง
ค่ะอ๋อแปรงไหนอีกคะอ๋อแปรงอย่างนี้เหรอคะอืมไม่ดูดกินค่ะลูกแปรงดีๆค่ะ นี่ค่ะทางนี้ค่ะ ค่ะอ่ะแปรงดีๆอ่ะหนึ่งสองสามอ่ามาแปรงทุกวันให้ฟันแข็งแรง ฟันจะยิ้มแฉ่งเออเก่งมากเลย ฟันเราไม่ผุด้วยเนาะ
อันนี้แปรงจริงนะคะเวทจริงด้วย
อืมค่ะ คิดว่าสะอาดหรือยังอะคะอ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนล้างปากบ๊ายบาย